ว่าจังหวัดนนทบุรี ไปทั้งในส่วนของก็ได้ประสานกับท่านปลัดจังหวัดนะครับ ให้ป้องกันเนี่ย ขอความร่วมมือนะครับในการเดินทางไป cleaning พวกนี้จังหวัดนนทบุรีจังหวัด สระแก้ว วันนี้เราก็คงได้
ขับเคลื่อนให้มันตรงกันนะครับ และเรื่องการปฏิบัตินะครับ ก็เน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่คุ้นไม่ชินกับสภาพพื้นที่ของเขาต้องไปเร่งดำเนินการเร่งแก้ไขปัญหานะครับ เรื่องการดื่มสุรา เรื่องการดื่มของมึนเมาอะไรในช่วงปฏิบัติหน้าที่
นะคะ มีรถน้ำจำนวน2คันด้วยกันค่ะ รถดูดโคลนจำนวน
ขออีกครั้งครับพร้อมไหมครับ สู้ๆพร้อม
2และรถน้ำจำนวน1คันค่ะ รถจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะคะ รถน้ำจำนวน2คัน รถดูดโคลน1คันค่ะ เทศบาลตำบล บางม่วง รถน้ำ1คัน และเทศบาลตำบลบางใหญ่รถน้ำ1ค่ะ ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ ปฏิบัติภารกิจเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ช่วยเหลือชาวจังหวัด โชคดีทุกท่านนะคะ